สวัสดีครับ วันนี้ครับก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับกับกลุ่ม TDED99 ครับ วันนี้ครับก็จะเป็นการวิเคราะห์บอลของวันที่ 19 นะครับ เดือน 8 ครับ ปี 2021 ครับ ก็เมื่อวานเนี่ยเรามาสรุปผลกันหน่อยดีกว่า ที่เราให้ไปเนี่ย 3 ตัวเนี่ยก็จะมีเบนเฟก้าครับ แล้วก็เฟราลอสซี่ครับเนี่ยที่ให้ลองเฟราลอสซี่ไป ก็มีราคาเนาะต่อ 1 ลูกเนาะลอง 1 ลูกแล้วก็ลอง 1.25 ก็กินครึ่งครับ ส่วนทางด้านเบนเฟก้าครับก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 เนี่ยแล้วก็ราคาต่อสูงสุดเนี่ยก็เป็น 0.5 ก็กินกันไป ส่วนทางด้านอีกคู่หนึ่งเนี่ยที่ให้ไว้สำหรับแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งก็ชนะไปด้วย4-0 ก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเซลติกกับเอแซดอักมาเนี่ยก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 2-0 คู่นี้ก็พลาดไป แล้วก็บอลญี่ปุ่นครับ 2 คู่ครับก็ให้คาวาซากิฟอนตาเล่ก็ชนะไป2-1 ครับ แล้วก็โตเกียวซาก้าที่จบไปด้วยสกอร์1-0 นะครับ แต่ว่าบินนี้เนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยผมก็จัดแก้ไปให้แล้วสำหรับบินครับสำหรับโตเกียวซาก้าครับก็ย้ำไปตอนโดนนำ 1-0 ครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราให้วิเคราะห์ไว้อย่างเดียวแต่ว่าเรายังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็พอโดนนำ 1-0 เนี่ยก็ให้ย้ำกันไปส่วนก็มีบอลจีนแปะไปนิดหน่อยก็กินไปอีก1คู่ครับพอจบสกอร์0-0 ครับอ่ะ เรามาดูกันวันนี้ดีกว่าครับสำหรับบอลวันที่ 19 ครับวันนี้มีคู่อะไรบ้างครับยูโรป้าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็วันนี้จะเป็นการแข่งกันครับ สำหรับนัดแรกครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของบอลไอซ์แลนด์เดนมาร์กครับแล้วก็ไม่มีทางด้านแชมเปี้ยนชิพหรือว่าบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพราะว่าวันนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับ อ่ะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันครับมาดูกันก่อนว่าทีมไหนน่าสนใจครับทีมไหน น่าลงทุนครับอ่ะ ขอดูแต่ละตัวก่อนนะครับเรนเดอร์ครับทีมจากทางด้านเดนมาร์กครับต้องมาเจอทีมกาลาตาซารายครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ดิวิชั่น1ครับอันดับที่4ก็ราคาเนี่ยเปิดมาที่กาลาต่อ ซึ่ง คู่นี้เนี่ยก็เดี๋ยวขอดูก่อนดีกว่าทีละคู่ครับเบลเยียมครับเจอกับโอโมเนียนิโคเซียครับราคาเสมอกับรอยัลอัสเวิร์ดทีมจากเบลเยียมครับแล้วก็ลีเกียวอร์ซอครับ ก็ทีมจาก โปแลนด์ครับซึ่งปีนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยอยู่อันดับ8ครับต้องมาเจอกับสลาเวียปาร์คทีมจากเช็กนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมจากเช็กเนี่ยเอาเรื่องอยู่ครับสำหรับปีนี้ครับกลาสโกเรนเจอร์ครับ ที่ หล่นลงมาเล่นครับในลีกนี้ครับต้องเจอกับอาราสเกิดครับ ก็นัดที่แล้วเนี่ยแพ้ให้กับเมาโม่ไป แล้วก็เลยต้องตกมาเล่นถ้วยนี้ครับสำหรับยูโรป้าแชมเปี้ยนลีกครับ เจอกับอาราสเกิดครับก็ต่อไปที่2ลูกครับราปิดเวียนนาครับแล้วก็ซอย่าลูแฮงครับ โอลิมเปียกอสครับเจอกับสโลวาน บาติสลาวาครับเฮลซิงกิเจอกับเฟเนบาเช่ครับแล้วก็สโตมการ์ดเจอกับ MK มูล่าอ่ะ เท่าที่ดูเนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างมีตัวที่น่าสนใจครับ เอาเรามาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนครับสลาเวียปาร์คครับ ทีมจากเช็กครับต้องเจอกับทีมจากโปแลนด์นะครับอ่ะ มาดูฟอร์มก่อนครับสลาเวียปาร์คครับ2นัดก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไอเฟเรลอสซี่เนี่ยเล่นได้ดีมากก็คือนี่ครับ นัด กระชับมิตรไม่ใช่กระชับมิตรสิบอลคัดเลือกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก่อนที่สลาเวียปาร์คจะตกลงมาเนี่ยก็การไปเจอกับทางด้านเฟเรวาลอสซี่ครับก็แพ้ไปถึง2-0ครับแล้วก็นัดที่เล่นในบ้านเนี่ยสามารถชนะได้แค่1-0ทำให้ไม่ได้ไปต่อครับแล้วก็หล่นลงมาเล่น ทัวร์ยูโรป้าครับ ส่วนเกมในลีกเนี่ย3นัดที่เพิ่งเปิดมาเนี่ยสลาเวียปาร์คครับสามารถชนะสลินครับชนะเทปลิเซ่ครับแล้วก็มาลาดาโบเลสลาฟครับ ไป ด้วยสกอร์ที่ต้องบอกว่าก็ขาดเกือบหมดนะแล้วก็แทบไม่เสียประตูเลย ก็มีนัดที่เจอกับเฟเรลอสซี่ครับที่เสียไปถึง2ประตูครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่ามีบทเรียนครับสำหรับบอลยูฟ่าก่อนหน้านั้นครับจริงๆเนี่ยเป็นทีมที่ ผมตามฟอร์มอยู่นะค่อนข้างโหดมากเลยครับสำหรับทางด้านของสลาเวียปาร์ค มาดูฟอร์มในบ้านกันก่อนครับ เสมอคาวิน่าครับชนะ 5-1 ชนะ 2-0 ครับชนะ 2-1 ชนะ 1-0 ครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเจออาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่แปลกใจครับโดนไป 4-0 ครับก่อนหน้านั้นเกมในบ้านเนี่ยก็ 2-0 4-0 2-1 13 3-0 3-0 4-1 3-1 ครับ 2-1 3-0 เกมในบ้านเนี่ยจัดว่าโหดครับการเจอเลสเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับการเจอกลาสโกเรนเจอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับก็ การที่จบสกอร์นี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับ อ่ะ ก็จริงๆฟอร์มในโดยรวมครับเกมในบ้านเนี่ยโดนเสียเลทมาถึง3นัดแล้วนะครับสำหรับสลาเวียปาครับนัดนี้เนี่ยก็ดูแล้ว ก็ น่าจะ ดูดีครับสำหรับสลาเวียปาครับมาดูทางด้านอีกฝั่งหนึ่งครับลีเกียวอร์ซอครับ ลีเกียวอร์ซอเนี่ยก็เหมือนกันครับกับการไปทางด้านของยูฟ่ารอบคัดเลือกครับก็โดนทางด้านของดินาโมซาเก็บครับตบคาบ้านเลยครับ ไปที่1-0แล้วก็เกม นอกบ้านเนี่ยไปเยือนเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับการเจอกับดินาโมซาเก็บเสมอ 1-1 ครับแล้วก็เกมในลีกเนี่ย ก็ เกมในลีกเนี่ยก็ชนะมาได้รัวๆครับแต่ก็ใช้คำว่าก่อนหน้านั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ ถ้าเกิดไม่ใช่นัดที่เจอโบโดกิมนัดแรกก็หืดขึ้นคอครับเกมในบ้านครับถึงชนะไปได้ขาดๆครับ ส่วนทางด้านของการเจอกับฟอร่าทารินครับซึ่งไม่ใช่ทีมใหญ่อยู่แล้วเกมในบ้านก็เหมือนเดิมครับหืดขึ้นคอครับแล้วก็ไปชนะ ย้ำชัยได้อีกครับจนมาเจอสลาเวียปาร์คก็โดนตบจนได้ครับ ส่วนเกมในลีกครับ เสมอครับแล้วก็ชนะด้วย1-0ครับแพ้ ชนะ 2-0 ก็เอาโดยรวมนะครับลีเกียวอร์ซอเนี่ยฟอร์มไม่ดีครับใช้คำว่าฟอร์มไม่ได้สู้ดีเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเกมในลีกเนี่ยโหโดนตบมายับครับโดนไป2ใบแดง เสร็จแล้วการเจอกับ วิสลาพอสเล็กครับก็สามารถชนะไปได้1-0ครับแต่ละนัดเนี่ยต้องใช้คำว่าหืดขึ้นคอทั้งนั้นเลยนะ เกมที่สบายๆของทางด้านลีเกียวอร์ซอเนี่ยก็มีแค่นัดล่าสุดครับที่ชนะกับวอต้าพอสแนนครับ ที่ชนะไปด้วย2-0ครับ แล้วก็ดูอัตราการกินเลทชนะเลทครับจริงๆลีเกียวอร์ซอนี่ก็ถือว่าดูดีนะครับแต่ว่า ก็กินนัด2นัดแล้วก็เสียเลทครับกินนัดเสียเลทกินนัดเสียเลทครับ มักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งกินเลทไปด้วยแล้วก็มาดู โดยรวมครับกับทางด้านของนี่เสียไป2นัดแล้วก็จะกินเลทเสียไป2นัดก็จะกินเลทครับ แล้วก็พอกินเลทปุ๊บก็จะกิน 2-3 นัดครับกินเลท 2-3 นัดมีนัดล่าสุดที่เพิ่งกินเลทไปแค่ครั้งเดียวครับนี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นการกินเลทเนี่ย2นัดติดนะครับซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยก็กินเลทไปแล้วก็วันนี้เนี่ยเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทีมจาก เช็คเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าครับถ้าเกิดเทียบกับการเจอกับ ทีมของโปแลนด์ครับวันนี้เนี่ยถ้าจะให้เลือกนะครับสลาเวียปาร์คครับผมว่าเกมในบ้านครับ เกมที่แล้วเนี่ย ไปเล่นในบ้านเกมหลังครับแล้วก็ชนะได้เพียง 1-0 ครับทำให้ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดนี้น่าจะจำครับแล้วก็ได้เปิดบ้านนัดแรกด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าสลาเวียปาร์คครับแหมลิ้นพันกันไปหมด1ลูกครับไม่น่ามีปัญหาครับกับการเจอกับลีเคียวอร์ซอที่ฟอร์มอย่างนี้ครับ คู่แรกครับขอไปที่สลาเวียปาร์คครับการต่อ1ลูกเนี่ยราคาไม่ได้ดูน่าเกลียดจนเกินไปครับแล้วก็ราคาไหลขึ้นด้วยนะครับจาก 0.75 ครับ อ่ะ คู่แรกผ่านไปครับกับสลาเวียปาร์คครับมาต่อกันที่คู่ที่2ครับขอเลือกไปจิ้มไปที่กัสโกเรนเจอร์ครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย ก็ให้ไปครับ ต้องบอกว่ามันทำได้เจ็บแสบมากครับกัสโกเรนเจอร์ ฟอร์มปีนี้ของกัสโกเรนเจอร์เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีเลยครับเพราะว่าเจอราร์ดเนี่ยค่อนข้างแบบเป๋ๆไปหน่อยครับนัดแรกเนี่ยสามารถชนะไปได้3-0ครับนัด2เนี่ยแพ้ดันดีไป1-0ครับ แล้วก็การเจอกับเมาโม่เนี่ยจริงๆนัดแรกเนี่ยการไปเยือนเมาโม่และแพ้ไปด้วย2-1เนี่ย เป็นการโอโกนะครับลูก2-1เนี่ยจริงๆดูเป็นการผิดพลาดของกองหลังเองครับนัดนี้เนี่ยจริงๆไม่ควรแพ้ครับแต่ไอ้นัด2นะครับที่เจ็บใจครับกาสโกเรนเจอร์สามารถนำได้1-0ครับแต่ว่าและอีกฝั่งโดนใบแดงครับเมาโม่โดนใบแดงนะครับ กลับกลายเป็นว่าโดนเมาโม่ครับยิง2ลูกรวดครับแล้วก็โดนแซงนำไปเฉยเลยครับแทนที่จะพลิกเข้ารอบได้ครับทำให้ กลาสโกเรนเจอร์เนี่ยต้องตกมาเล่นที่ยูโรปาแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเกม ทางด้านของคลับเฟรนลี่ครับก็ ไม่ต้องไปดูมากครับ กลาสโกเรนเจอร์ปีก่อนเนี่ยต้องบอกว่าโคตรโหดครับและบอลในยูฟ่ากับบอลยูโรป้าครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมครับก่อนที่จะโดนสลาเวียปาร์คทีมที่เพิ่งวิเคราะห์ไปเมื่อกี้ครับกดไปแล้วก็พาตกรอบครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมในบ้านกลาสโกเรนเจอร์ครับอยากให้ดูครับ 4-0 2-1 2-0 ครับ 4-1 4-0 ครับ อันนี้เป็นบอลกระชับมิตรนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยดูมากนี่ครับตัวเลขครับแดงเถือกครับ สำหรับกลาสโกเรนเจอร์ครับแล้วก็อัตรากิน rate เนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับถือว่าดูดีครับสำหรับกลาสโกเรนเจอร์ในวันนี้ ทีมที่ต้องเจอกับวันนี้ของทางด้าน เรนเจอร์คือทีมอารัสเกิดครับอารัสเกิดเนี่ยน่าจะเป็นทีมจาก ลีกไหนวะเนี่ยลีกอาดอร่าหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับแต่ว่าไม่ใช่ลีกใหญ่แน่นอนครับ แล้วก็มาดูฟอร์มเนี่ย สามารถผ่านไครัสอามาตี้ครับที่น่าจะมาจากคีร์กีซสถานหรือคาซัคสถานนี่แหละครับ ดูครับ2นัดครับอารัสเกิดเนี่ยใช้คำว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันครับการไปเยือนครับจบด้วย0-0ครับแล้วก็ทางด้านของอารัสเกิดเนี่ย ก็ เปิดบ้านครับ ใช้คำว่าเจอกับไครัสอามาตี้ก็หืดขึ้นคอเช่นกันครับโดนนำไปก่อนด้วยครับถ้าจำไม่ผิดครับ แล้วก็สามารถตีเสมอได้จนไปถึงต่อเวลาครับแล้วก็สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ครับส่วนเกมในลีกครับอารัสเกิดก็เพิ่งแพ้ทางด้านของ FK Van ครับแล้วก็ทางด้านของอารารัตอามาเนียครับ ดูครับเกมในลีกเนี่ยก็ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับ2นัดหลังสุดนะครับถ้าเกิดนับจาก2นัดหลังสุดแล้วก็ก่อนหน้านี้นี่ก็สามารถชนะมา1-0ครับ 3-0 2-1 ครับ 3-1 ครับ แพ้ด้วยครับนัดนี้ ชนะแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างหืดครับแต่แพ้ทีเนี่ยแพ้ขาดเลยครับแพ้กระจุยเลย วันนี้นี่ครับ ก็ เหมือนกันครับจริงๆกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างดีครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยไอ้3นัดนี้เนี่ยเป็น อะไรที่ค่อนข้างแย่ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยด้วยราคาของทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับเป็นทีมที่ต่อเยอะอยู่แล้วครับแล้วดูแต่ละนัดที่ต่อครับต่ออย่างนี้ครับ ต่อ3ลูกครับก็กิน rate นะครับต่อ 1.25 เสียครึ่งครับต่อ 1.5 กิน rate ครับ นัดที่ต่อแพงๆเนี่ยครับนี่ครับกลาสโกเรนเจอร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับการต่อ2ลูกการต่อ 2.5 ครับการต่อ 3.5 ส่วนใหญ่กิน rate หมดเลยครับ กิน rate หมดเลยต่อ 1.5 ก็กินครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยราคาเปิดมาเนี่ยกลาสโกเรนเจอร์ต่อแพงครับเพราะว่าเป็นเกมในบ้านด้วยครับแล้วก็ชื่อชั้นของทีมเนี่ยค่อนข้างต่างกันครับผมเชื่อว่าเพื่อไม่ให้พลาดครับกลาสโกเรนเจอร์ครับนัดนี้จะต้องเก็บ ให้เละเหมือนกันครับ ต้องกดให้เละครับในวันนี้ครับ ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ยผมเคยให้บอลสไตล์นี้มาคู่หนึ่งคือเรดบูลซาบวกนะครับถ้าเกิดไม่พลาดเหมือนเรดบูลซาบวกที่โดนตั้งแต่นาทีที่4นะผมว่าลูกแรกครับมีครับลูก2ครับ ต้องการความห่างของประตูครับผมว่าสามารถชนะได้ครับกลาสโกเรนเจอร์2ลูกเป็นอย่างต่ำครับ เอาครับผ่านกันไปกับคู่ที่2ครับ ไหนลองมาดูซิคู่ต่อไปจริงๆโอลิมเปียกอสก็เป็นทีมที่น่าสนใจครับแต่ว่าการเจอกับสลาเวีย บาติสลาวาเนี่ยก็ ค่อนข้างพูดยากครับเพราะว่าก็ฟอร์มดีเหมือนกัน ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนราคาแปลกครับรอยัลอัสปวดครับตัวนี้ครับจริงๆเนี่ยเป็นทีมที่ชื่อชั้นดีกว่าทางด้านของโอโมเนียนิโคเซียครับแต่ว่าราคาเสมอครับ ผมว่าค่อนข้างแปลกไปหน่อยครับ คู่นี้ถ้าเกิดแบบไม่ได้ดูวิเคราะห์ไม่ดูอะไรเลยครับดูแค่ชื่อชั้นแล้วเปิดมาราคาเสมอครับผมจะกดนิโคเซียแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ อ่ะจริงๆเนี่ยกาลาเนี่ยนัดที่แล้วเพิ่งทำตังค์ให้ผมไปนะครับผมขอเข้าไปดูหน่อยก็ได้ครับ กาลาตาสลายครับต้องเจอกับเรนเดอร์ครับทีมจากเดนมาร์กครับทีมจากเดนมาร์กเนี่ยเปิด มา5นัดครับ ชนะไปถึง4ครับแล้วก็เสมอไป1นัดครับโอ้โห ฟอร์มเนี่ยก็ใช้คำว่าดีเลยทีเดียวเกมรุกเนี่ยก็จัดจ้านครับสามารถยิงประตูได้ทุกนัดครับแม้จะเป็นนัดที่เสมอ 1-1 ก็ตาม เราลองมาดูทางด้านของกาลาตาสลายกันหน่อยดีกว่าครับว่าฟอร์มเป็นยังไงนัดที่แล้วเนี่ย 2-0 ครับกินนิ่มครับเพราะว่าให้ไปราคาต่อ1ลูกครับเนี่ยครับ 0.75 อ่ะ ก็ ก่อนหน้านั้นครับก็เกมในบ้านครับ ชนะเซนต์จอห์นสโตนไม่ได้ครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเพราะว่านัด2เนี่ยตบเละเทะเลยครับ ก่อนหน้านั้นครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนตกมายูโรป้าครับก็ดันไปพลาดท่ากับ PSV เอลเฟนก็ไม่ใช่คำว่าพลาดท่าหรอกครับ PSV ก็เป็นทีมที่ ชื่อชั้นดีกว่าครับทีมจากฮอลแลนด์ครับต้องเจอกับทีมจาก ทางด้านของตุรกีนี่ก็ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ และโดยรวมครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มของกาลาตาสลายครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างดีครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าแหมถ้าเกิดดูจากลักษณะของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับกาลาเนี่ย นัดแรกเนี่ยเหมือนไม่ค่อยเอางานเอาการเท่าไหร่นะครับนัดแรกเนี่ยโดนตบไป 5-1 ครับนัด2เนี่ยเพิ่งจะมาเอาจริงครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับพอไป ยูฟ่าครับ ยูโรป้าสิ ก็เหมือนเดิมครับนัดแรกก็ไม่สามารถชนะเซนต์จอห์นสโตนได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผม ค่อนข้างกังวลครับกับการต้องมาเจอกับเรนเดอร์ครับ ซึ่งเรนเดอร์เนี่ยต้องบอกเลยครับเรนเดอร์นี่เป็นทีมที่ไม่ได้แข่งบอลยุโรปมานานมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมที่คุณนะคุณตาจะมีพวกโคเปนเฮเกนครับ บอนบี้ครับพวกนี้ครับที่ ไม่ชอบดับจริงๆ เอาครับ ก็จริงๆคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดเลือกได้นะครับไหนผมขอดูสกอร์สูงต่ำหน่อยซิคู่นี้สูงต่ำเท่าไหร่ ไม่ได้บอกด้วยครับเพราะ อ๋อในเว็บนี้ก็มีแค่ราคาต่อกับราคารองนะครับ ไม่มีราคาสูงต่ำครับอ่ะ งั้นผมขอผ่านไปดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับเดี๋ยวผมขอไปดูคู่อื่นต่อครับ โอลิมเปียกอสก็เป็นทีมที่น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นขอข้ามไปดูโอลิมเปียกอสโอ้โหก่อนหน้านี้ครับสถิติการเจอกันปี 2009 ครับ Head to Head การเจอกันเนี่ยโอลิมเปียกอสตบเละเทะเลยครับ ก่อนหน้านี้ครับโอลิมเปียกอสครับ ยูฟ่า UCL ครับ ก็ แสดงว่าตกรอบลงมาครับทำให้มาเล่นลูก ถ้วยนี้ครับโอลิมเปียกอสเนี่ยเสมอกับลูโดโกเรตครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยก็ยังเสมอแล้วก็ น่าจะตกรอบครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไปชนะทางด้านของเนฟชิบาคูครับซึ่งเป็นทีมจากทางด้านอาเซอร์ไบจันครับไปชนะทั้งไปทั้งกลับครับ ก็จริงๆเนี่ยบอลในลีกเนี่ยยังไม่เริ่มแข่งด้วยนะครับแต่ว่า โอ้โห ก็ดูค่อนข้างดูยากครับ4นัดเนี่ยเปิดมาเนี่ยสามารถชนะไปได้2นัดครับแล้วก็ตกรอบลงมาเล่นทางด้านยูโรป้าไหนลองไปดูทางด้านคู่แข่ง ซึ่งชื่อชั้นเนี่ยทางด้านโอลิมเปียกอสค่อนข้างดูดีอยู่แล้วครับ เจอกับลินคอนเลดอิมครับ ลินคอนเลดอิมเนี่ยโอ้โห ทีมผมไม่รู้จักเลยจริงๆนะไอลินคอนเลดอิมเนี่ยแต่ถ้าเกิดให้เดานะครับน่าจะเป็นทีมจากอังกฤษครับ ลินคอนเลดอิมครับ สโลวาน เกมในลีกสามารถชนะ เทนซินครับได้2-0โอ้ชนะ ที่ชนะเดือดเหมือนกันครับกดกันทีกดกันขาดเลยครับ เจอกับยังบอยมัตเตอร์ฟักเกอร์ครับ ยังบอยก็ สามารถชนะ ไปได้ในนัดที่2ครับแล้วก่อนหน้านั้นเจอกับแชมป์ล็อกครับทีมจากไอร์แลนด์ครับเกมในบ้านก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวก่อนที่จะต้องไปแพ้ให้กับเกมนอกบ้านครับ ไหนดูราคาซิ จริงๆเนี่ยโอลิมเปียกอสเนี่ยค่อนข้างต่อแพงมากครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ราคาเนี่ยกำลังไหลลงมาครับน้ำเนี่ยของโอลิมเปียกอสเนี่ยกำลังไหลลงเรื่อยๆครับซึ่งแปลว่าอาจจะลงมาเหลือถึงต่อ1ลูกเลยก็ได้ครับ จริงๆเนี่ยคู่นี้เนี่ยผมไม่ค่อยไอ้นี่สักเท่าไหร่เลยนะ ซอย่าลูเฮงครับกับทางด้านของราปิดเวียนนาทีมนี้ก็น่าสนใจครับทีมจากออสเตรเลียเนี่ย ออสเตรียครับไม่ใช่ออสเตรเลีย พวกนี้เนี่ยโหดจริงครับแล้วก็มีเฮลซิงกินะขอดูเฮลซิงกิดีกว่า เฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านมาเจอกับอาดาน่าเดมิสปอร์ครับ ชนะไปด้วย1-0ครับตอนนี้เนี่ยเหลือใครอยู่บ้างก็ยังไม่รู้ครับ ส่วนทีมจากฟินแลนด์ครับเฮลซิงกิเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับจากฟินแลนด์ครับที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับนักลงทุนเนี่ยก็น่าจะ คุ้นหูกันเลยทีเดียวกับทีมอย่างเฮลซิงกิครับ ก็แพ้กับเมาโม่ครับจนต้องตกมาจากยูฟ่า UCL ครับต้องมาเล่นในถ้วยนี้ครับแต่ว่าจริงๆทีมจาก ทีมจากฟินแลนด์ครับปีนี้นี่ไม่ได้ดูแย่เลยครับสำหรับทีมจากฟินแลนด์ครับเนี่ยการเจอกันของอาเซอร์ไบจันครับก็สามารถชนะมาด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างเรียกว่าขาดนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเทียบจริงๆครับชื่อชั้นทีมจากตุรกีเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าครับเหนือกว่าอย่างมากเลยครับ แต่ว่าด้วยฟอร์มครับของทางด้านของเฮลซิงกิเนี่ยแล้วก็ การดูการ เจอกับทีมจาก ยุโรปเหมือนกันเนี่ย ผมค่อนข้างบอกได้ว่าเฮลซิงกิค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับสำหรับการเจอกันครับ เพราะฉะนั้นครับ จริงๆเนี่ยไม่มีรายชื่อตัวผู้เล่นด้วยนะ แต่ตัวผมครับค่อนข้างที่จะชอบครับ เนี่ยแล้วราคาเนี่ยไหนขอดูเฮลซิงกิสิ ราคาเนี่ยก็เริ่มไหลลงครับตอนแรกเนี่ยต่อแพงมากครับทางด้านของเฟเนบาเช่ครับ เพราะฉะนั้นครับ ผมขอเลือกไปที่เฮลซิงกิครับเป็นคู่ที่3ครับก็ลองสรุปกันเลยนะครับ สำหรับสลาเวียปาร์คครับคาสโกเรนเจอร์แล้วก็เฮลซิงกิครับ3ตัววันนี้ครับเดี๋ยวลองไปดูคู่อื่นกันหน่อยดีกว่าครับเผื่อแวะน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจครับทอตูเล็กยาวิกครับเจอกับกินดาวิกกินดาวิกนี่ก็เป็นทีมที่ แหมใช้คำว่าตามค่อนข้างบ่อยครับ ขอเข้าไปดูนิดหน่อยครับกินดาวิกโอ้โห head to head ครับ ดูครับ head to head ของกินดาวิกครับเจอกับทางด้านของทอตูเล็กยาวิกทีไรครับ ตบตลอดเลยครับ4นัดติดเข้ามาแล้วครับปี 2017 2020 2021 ครับ และก็ฟอร์มกินดาวิกครับโอ้โหฟอร์มอย่างเหี้ยเลยครับ ดูครับ4นัดครับ แพ้รวดเลยครับแล้วแพ้ด้วยสกอร์ที่ต้องบอกว่ายิงกันเละเทะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีสูงก็ค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับคู่นี้ครับส่วนทางด้านของทอตูเนี่ยก็ เอาเรื่องครับ แพ้ยิ่งกว่าทางด้านของกินดาวิกครับดูครับ โอ้แพ้ 2-1 ครับแพ้ 3-0 ครับมีชนะ 3-0 แพ้ 3-1 2-1 5-1 ครับ เละเทะจริงๆครับ คู่นี้ครับถ้าเกิดมีราคานะครับราคาตั้งแต่3ลูกขึ้นไป3ลูกดีกว่าขอราคา3ลูกดีกว่า ผมแนะนำครับให้ใส่คู่นี้ครับสำหรับทางด้านสูงครับของทางด้านกิงดาวิกหรือว่า ถ้าเกิดดูราคาต่อรองครับกิงดาวิก ถ้าเกิดถามว่าจะชนะนัดไหนครับ กิงดาวิกเนี่ย ก็ต้องเป็นนัดนี้แหละครับ เนี่ยครับดูครับโอ้โหมันเล่นยังไงครับมันเปิดลีกมากี่นัดเนี่ยครับโอ้โหเสมอ1เสมอ2เสมอ3เสมอ4เสมอ5ครับแล้วก็แพ้อีก4นัดครับ บ้าบอคอยพ่อครับ10นัดไม่ชนะใครเลยครับ แล้วต้องถ้าเกิดดูก่อนหน้านั้นเนี่ยมีนัดที่ต่อไวกิงเกอร์เนี่ย ต่อหนามากครับไอ้นี่ก็ต่อหนาครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่ชนะมารัวๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่อเยอะนะครับถ้าถามว่านัดไหนจะชนะเนี่ยโอ้โห ก่อนหน้านั้นก็มีรองเยอะด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ครับเปิดมาแบบต่อหนาๆเลย1ลูกผมเชื่อว่าถ้าเกิดจะชนะใครสักวันหนึ่งอ่ะ ต้องเป็นไอ้นี่ครับต้องเป็นไอ้ทอตูเนี่ยแหละครับดูทอตูครับดูมันลองกี่ลูกก็ไม่พอครับมันโดนทุก หน่วยทุกเม็ดเลยครับนัดที่มันกินเลทเนี่ยมันก็กินแบบครึ่งเดียวครับ แล้วก็หลังเนี่ยพอต่อแพงๆหน่อยเนี่ยมีแต่เสมอครับส่วนมากก็โดนกินครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้อีกหนึ่งคู่ก็ผมขอเล็งไปที่เล็กยาวิกครับ เอ้ยกิงดาวิกครับไม่ใช่เล็กยาวิกอ่ะ4คู่ครับจัดไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจครับอยากจะเข้ากลุ่มครับอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ก็ จะมีบินครับสำหรับให้ในเวลาครับตัวไหนน่าสนใจเนี่ยผมก็จะเอามาแปะให้ส่วนใครที่ต้องการครับอยากรู้วิธีดูราคาไหลครับดูราคา ดูคู่แปลกครับดูราคาต่อแบบนี้คู่ไหนหน้าสูงคู่ไหนหน้าต่ำอันไหนหน้าเตะมุมครับ ในกลุ่มเนี่ยเราจะมีวิเคราะห์ให้ครับแล้วก็ใครที่สนใจครับก็สามารถ เข้าร่วมกลุ่มกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจครับหาเว็บที่เงินชัวร์ครับเงินจริงครับอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับผมก็กดบิลละคู่ละ 20,000 ครับก็เรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ครับกับการถอนครับก็ ถอนเนี่ยชัวร์ตลอดครับเว็บที่ผมเล่นอยู่ครับใครที่สนใจก็สามารถสมัครกันได้ครับที่ลิงก์ด้านล่างครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ทักมาสอบถามกันได้ครับที่ไลน์ด้านล่างเช่นเดียวกันครับ เอาครับวันนี้เราก็จะขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเรามารอดูผลกันวันพรุ่งนี้ต่อครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงวันแรกครับเราเสียไป2ครับเมื่อวานเนี่ยเราสามารถกินมาได้2ครับแล้วก็ยกไป1สำหรับ3ตัวที่เราเน้นไปอ่ะ เอาครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่วันหน้าใครที่สนใจอยากได้อะไรครับสามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างใต้คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ TDED99 ด้วยนะครับไว้เราเจอกันใหม่วันหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ